คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าพ่อค้ายาเนี่ยนะมันกลัวตำรวจมากกว่ากลัวตายอีกนะ
เออ
เออเจอตำรวจล่อซื้อพอเห็นปั๊บไหวตัวทันรู้ว่าเป็นตำรวจเท่านั้นแหละฮะทิ้งทั้งมอเตอร์ไซค์ทิ้งทั้งยาเสพติดกระโดดพุ่งเหลาลงคลองละพีพัฒน์แล้วคุณผู้ชมลองดูสภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยต้องไปค้นรถก่อนนี่คือตรงจุดเกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมครับคือขออภัยเป็นคลองรังสิตประยุรศักดิ์หน้าหมู่บ้านศรีวลีรังสิตสองนี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานกู้ภัยนักประดาน้ำมาช่วยกันดำน้ำค้นหาแต่มันมีคลิปคลิปหนึ่งที่ตำรวจเองก็ต้องหาหลักฐานมาประกอบว่าค้ายาจริงไหมดูฮะภาพทางขวามือค้นรถมอเตอร์ไซค์เจอยาบ้าสองร้อยเม็ดอยู่ในถุงซิปสีฟ้าชัดเจน จังหวะหาเนี่ยไอ้ทางฝั่งซ้ายก็หากันไปหาสักพักใหญ่ไม่เจอตัวพอผ่านไปแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับไปเจอว่าอ๋อตรวจสอบเบื้องต้นพ่อค้ายาคนนี้ชื่อบราวีคลื่นอุระอายุ สี่สิบสอง เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์แต่มาค้ายาอยู่ที่ปทุมธานี พอรู้ชื่อเสียงเรียงนามปั๊บเนี่ยนะฮะทางกู้ภัยก็กู้ร่างขึ้นมาได้พอดีสุดท้ายตายฮะแล้วอย่างที่บอกเลยตำรวจล่อซื้อแต่บราวีเนี่ยไหวตัวทันเลยตัดสินใจวิ่งหนีกระโดดพุ่งเหลาลงคลองรังสิตประยุรศักดิ์แล้วอย่างที่บอกจบชีวิตลงเพราะกลัวตำรวจมากกว่ากลัวตายนะฮะวันนี้เราย้อนกลับไปตรงจุดเกิดเหตุที่ตำรวจเขามีการตรวจค้นด้วยนะฮะ
วันนี้เราไปคุยกับทางด้านของชื่อว่าลุงตู่ก็แล้วกันเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแต่แถวตรงจุดตรงนั้นก็มีการบอกว่ารู้จักนะไอ้เจ้าคนที่เป็นพ่อค้าขายยาเนี่ยแล้วก็โดดลงคลองรังสิตไปเนี่ยจนเสียชีวิตนะฮะคุณผู้ชมเพราะกลัวตำรวจจับแต่สุดท้ายแล้วก็บอกสิบนาทีนักประดาน้ำไปงมร่างขึ้นมาได้
อืม
ชื่อว่าเจ้าเต้ฮะแถวแถวนี้รู้จักกันเป็นอย่างดีเขาบอกเต้เนี่ยคนตายเนี่ยและเป็นพ่อค้าขายยาเนี่ยมักจะวนเวียนมาอยู่แถวนี้แถววินมอเตอร์ไซค์เนี่ยตลอดเลยพอมาถึงปุ๊บวินมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งหนีกันออกไปหมดเลยออกจากวินหมดเลยเพราะไม่อยากคุยเพราะรู้ว่าไอ้เจ้าเต้เนี่ยมันพัวพันเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
อืม อ๋อ
แล้วลักษณะของการมาคุยแต่ละครั้งพอมาถึงพูดว่าไงไหมฮะไอ้เจ้าเต้คนตาย
ครับ
หวัดดีลุงลักษณะเนี่ยลุงตู่บอกอ๋อมึงดีดมาอีกแล้วเหรอวะ
อืม
ดีดดีดเหมือนคนเมายาเลยมีความกลัวฮะคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าตกใจเหมือนกันนะ คิดว่าเลิกยุ่งแล้วกับยาเสพติดเพราะพักหลังมาเนี่ยก็เห็นว่าไม่ได้ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วถามว่าเฮ้ยเอ็งไปเสพยาขายยาปะเนี่ยเต้บอกผมไม่เกี่ยวข้องแล้วเลิกแล้ว สุดท้ายแล้วมาทราบข่าวตำรวจล่อซื้อ แม่ ลุงตู่บอกนะเต้ถ้าเอ็งโดนจับอยู่แป๊บๆเดี๋ยวก็ออกแต่สุดท้ายหวังจะหนีตำรวจโดดคลองรังสิตจนตาย
เขาล่อซื้อยาบ้าอะไรเงี้ย มียาบ้าสองร้อยเม็ดในซองอะไรอ่ะซองมาม่าก็ลงนะ แล้วก็สะบัดหนีตำรวจแล้วก็วิ่งไปกระโดดน้ำหนีตำรวจมาตาย แต่ว่าคนหมู่บ้านศรีวิลีก็นึกว่าผู้หญิง แต่มันพอมาดูเว้ยโซนิกสีฟ้าก็นึกในใจว่าต้องไปในเต้แน่ไง เพิ่งออกมาได้เดือนป่าๆเอง มาแล้วก็มา มา มายกมือไหว้เพราะว่าอ้าวเพิ่งออกจากคุกมันบอกเพิ่งออกจากคุก แล้วแต่นี้ก็บอกเลิกได้แล้วหางานการทำเยอะ อายุขนาดนี้แล้ว แต่เรื่องพวกผมไม่อยากยุ่งอ่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วไม่ยอมเลิกในส่วนของการค้ายาเสพติดและจบชีวิตลงแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบพบของกลางยาบ้าสองร้อยเม็ดนะฮะ
อืม